สวัสดีค่ะ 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 วันนี้ผมมา รีวิวบ้านที่จะขายหนึ่งหลังนะคะ เป็นบ้านหมู่บ้านบางกอกบูเลอวาร์ดนะคะ บ้านเลขที่ เก้าสิบเก้าทับหนึ่งแปดหนึ่ง ตัวเนื้อที่บ้าน อ่าโอเค นี่ หลัง นี่เลย ข้างหน้าบ้านนะคะ หน้าบ้านจะ สภาพ ถือว่าเป็นเป็นบ้านที่มีการปรับปรุงมีผู้อยู่อาศัยตลอด มีการดูแลบำรุงรักษาตลอดเลย หน้าบ้านจะกว้าง จอดรถได้สองคันนะคะ ตรงนี้ได้สองคัน นี่ บ้านเลขที่สวยด้วย นะ ข้างในตัวบ้านนะคะ จะมีพื้นที่ทั้งหมด แปดสิบหก ตารางวา พื้นที่ทั้งหมดเลยเนี่ยจะใช้งานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าถ้าอย่างนี่อันนี้หน้าบ้านหน้าบ้านสวยไหม จัดสวนสวยมากเลย ตัวบ้าน นี่ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูบริเวณรอบๆบ้านนะคะ นี่ เจ้าของบ้านจัดสวนได้สวยมาก ด้านในด้านในบ้านก็จะมี พื้นที่ใช้สอย เต็มที่เลยนะคะ นี่บริเวณนี้สวยจริง อ่ะถ้าตรงนี้ก็จะเป็นข้างนอกก็จะมีเป็นห้องครัวนะคะ อ่ะมาต่อกันที่บริเวณ หน้าบ้านด้านข้างนะคะ ด้านข้างจะมีห้องที่มีการต่อเติมสวัสดีครับ ที่มีการต่อเติมเป็นห้องอาบน้ำ แล้วก็เป็นห้องผู้สูงอายุนะคะ นี่อันนี้ห้องอาบน้ำ ห้องอาบน้ำอันนี้จะใหญ่มาก นี่เลยเห็นไหม อันนี้จะเป็นเป็นการต่อเติมที่เป็น สำหรับ วีลแชร์ที่สามารถที่จะหันซ้ายขวาได้หมดเลย นะคะ แล้วก็นี่ด้านข้าง นี่ครัวอันนี้จะต่อเติมใหม่นะคะ นี่เลย พื้นที่ใช้สอยเต็มที่จะมี นี่ ต่อไปจะเป็น ที่ล้างจานเป็นซิงค์ขนาดเล็ก อันนี้บริเวณข้างบ้านอีกมุมหนึ่งนะคะ พื้นที่ใช้สอยใช้ ปรับปรุงใหม่ทั้ง อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาดูใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ ในตัวในตัวบ้านเนี่ยก็คือจะมีทั้งหมด สาม ห้องนอนนะคะ ข้างบนแล้วก็จะมีห้องผู้สูงอายุด้วยข้างล่างเป็น สี่ ห้องนอน แล้วก็ห้องน้ำที่ใช้ได้ใช้งานจริงๆก็จะมีทั้งหมด สาม ห้อง เป็นห้องอาบน้ำด้วย ห้องส้วมด้วย ก็จริงๆห้องแม่บ้านก็มีนะคะ เป็นสำหรับครอบครัวใหญ่เลย หมู่บ้านนี้ก็คือบางกอกบูเลอวาร์ดจะอยู่ตรงเส้น ราม นวมินทร์นวมินทร์ นวมินทร์นะคะ รามอินทราก็คือจะเป็นเส้นรัชดา-รามอินทรานะคะ สามารถเดินทางได้สะดวกสบายเลย แล้วต่อไปก็จะมีรถไฟฟ้าด้วย แต่ถ้ายังไงเนี่ยก็คือฝากบ้านหลังนี้ไว้ไว้ด้วยนะคะ เผื่อเป็นตัวเลือกอีกช่องทางนึงในเรื่องของการขยายครอบครัวนะคะ โอเค วันนี้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ